สวัสดีค่ะ มาแบบเต็มตัวนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตน้ำหนักนะคะ ที่จริงถ่ายไว้ตั้งแต่ ได้ถ่ายไปรอบนึงแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้อัพลงนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ก็เลยวันนี้ก็เลยว่าจะลองถ่ายให้ดูนะคะ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตใส่ขาตั้งกล้องแป๊บนึงนะคะ ยังไม่ค่ะ วันนั้นนะคะก็ได้ไป เอ่อ อะไรอะ ได้ไปปรึกษาคุณหมอนะคะ ที่เคยทำหน้าผากไปนะคะ แล้วก็ทำตาไป ก็บอกคุณหมอ ก็บอก ไม่ใช่คุณหมอสิ คนที่ดูแลนะคะ คนที่ดูแลอยู่เยเนาะ เออ ก็คุยกันเรื่องหางตานะ ที่จริงอ่ะ คุณหมอเดิมเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ เอ่อ แผลเป็นมันจะอยู่ยกหางหงมันจะอยู่ตรงนี้ แล้วยายก็ไปทำเพิ่มที่คุณหมอชาตรีใช่ไหม ก็มาเป็นเส้นนี้นะคะ แล้วก็ข้างนี้ก็ถึงตรงนี้ แล้วก็เก็บตรงนี้อีก ตรงนี้นี่เป็นรอยตะเข็บของคุณหมอชาตรีนะคะ แต่ข้างนี้เนียนมากเลยค่ะ ไม่เห็นรอยฝีเย็บเลย แต่ข้างนี้เห็น แล้วก็ที่นูนๆนี่อย่าเติมฟิลเลอร์นะ คือเติมเองไงมันไม่ค่อยจะนี่เท่าไหร่ ที่จริงมันคือตรงนี้มันหนาไปนิดนึง ตรงนี้มันไม่ได้เติมนะคะ ก็ทำยากนิดนึงอะนะคะ เพราะทำเองอะนะคะ อ่า แล้วก็เรื่องหน้าผากคุณหมอก็บอกว่า ไปแก้ แก้ได้ แก้ฟรีนะคะ ของเยมันจะเบี้ยวมาข้างนี้นิดนึงนะคะ มันจะเป็นรูปทรงแบบนี้ใช่ไหมคะ หน้าผากอะ อืม แล้วก็ตรงนี้มันจะเบี้ยวมาตรงนี้นิดนึง เนี่ยค่ะ มันจะค่อนมาทางนี้นิดนึง แล้ววันนั้นมันอ้าใช่ไหม มันอ้า แล้วก็เยก็ฉีดฟิลเลอร์ไปละ ให้มันไม่เห็นขอบ ตอนแรกมันจะเห็นขอบเด้งๆ คือจับแล้วมันยุบยุบยุบเด้งๆได้นะคะ ก็คืออะไรอะ พังผืดมันยังไม่ไม่สนิทนะ แล้วก็มันจะลอยนะคะ ซิลิโคนเยจะอยู่ข้างบนตรงนี้นะคะ เออ ก็หมอก็บอกว่ามาแก้ได้ค่ะ <laughs> แล้วก็ตอนนี้มันเป็น มันตอนนั้นมันเป็นเหมือนเป็นรุ่นบุกเบิกอะนะคะ อ่า พอตอนนี้ก็ ก็เหมือนคือประสบการณ์ของหมอก็มีมากขึ้นใช่ไหม เหมือนตอนนั้นเป็นช่วงทดลองของอะค่ะ อืม แย่มากเลย <laughs> นะคะ ก็ตอนนี้เยก็เติมฟิลเลอร์นะคะ ตรงนี้นะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็เติมเยอะไปนิดนึงค่ะ นูนเฉพาะตรงนี้ เพราะแถวนี้เยกลัวเส้นเลือดไง อืม กลัวมันโดนใส่เส้นเลือด แต่เดี๋ยวเยก็จะสั่งมาค่ะ ตรงนี้ เดี๋ยวจะเติมตรงนี้นิดนึง แล้วก็ตรงแถวนี้ค่ะ เพราะตรงตรงนี้จะดูนูนไหม เหมือนหัวโนไหมคะเพื่อนๆ <laughs> แล้วก็ไล่เติมตรงนี้นะคะ แล้วก็มันคางมันยังมีติ่งเนื้อที่เยบอกค่ะ ตรงเนี้ย มันเลยมาเยก็เลยเติมฟิลเลอร์ตรงนี้ให้มันดู balance กัน แต่ก็เป็นก้อนตรงนี้นิดนึงอ่ะ มันต้องที่จริงมันต้องกระเถิบมาตรงนี้อีกนิดนึงเนาะ ก็เยสั่งมาแล้วค่ะฟิลเลอร์ เดี๋ยวเยเติมตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ แล้วก็เติมไล่ไล่ตรงข้างนี้ ตรงนี้ข้างนี้เติมแล้วนะคะ ข้างนี้ยังดูจะดูข้างนี้จะดูเว้ากว่านะ แล้วเดี๋ยวเยจะเติมร่องแก้มให้มันเต็มให้หมดเลย แล้วก็จะเติมแถวนี้ให้มันเต็มด้วยแถวนี้นะคะ คือจะยกตรงนี้ขึ้นมา อันนี้ตรงนี้เยเติมเป็นข้างละ หนึ่งจุดห้า ซีซีแล้วนะคะเนี่ย แก้มหน้าแก้มตรงเนี้ย เพื่อแล้วก็เพื่อที่จะดึงตรงนี้ขึ้นเพราะความหย่อนคล้อยตรงนี้มันก็ยังมีนิดๆ คือพอเราเติมตรงนี้แล้วอ่ะมันเด้ง คือพื้นเนื้อเรามันมันตึงขึ้นมันก็กระชากไอ้ตรงนี้ขึ้นมา เดี๋ยวเยจะเติมตรงนี้อีกข้างละ ศูนย์จุดห้า นะคะ ก็เป็นหนึ่งซีซีพอดีสองข้างนี้ แล้วก็เยจะเติมตรงนี้ มันเว้าตรงนี้นิดนึง เนี่ยค่ะ แถวเนี้ยนิดนึง เนาะ อ่า ก็เยสั่งมาสี่ซีซีนะคะ เดี๋ยวมารอดูว่าจะโอเคไหม ส่วนเรื่องน้ำหนักของยูเยนะคะ ตอนนี้น้ำหนักของยูเยนะคะ อยู่ที่ เมื่อกี้ชั่งนะคะ ห้าสิบถ้วนเลยค่ะ ห้าสิบถ้วน ที่จริงตอนทุกๆตอนเย็น ถ้ายูเยชั่งเมื่อไหร่เนี่ย จะ ห้าสิบสองจุดเก้า เมื่อ สามสี่ เดือนที่แล้วนะคะ ห้าสิบสองจุดแปดจุดเก้า ซึ่งยูเยรับไม่ได้ก็เลยว่าเออเดี๋ยวลดน้ำหนัก แล้วคราวนี้น้ำหนักยูเยก็เลยคงที่ตอนที่ช่วงที่ยูเยไปวัด วัดล่าสุดที่เกาะคาใช่ไหมวันสันติสันตินิคมนะคะ เพื่อนๆไปไล่ดูคลิปหลังย้อนหลังได้นะคะ ตอนนั้นยูเยจะคงที่อยู่ที่ห้าสิบเอ็ดค่ะ อืม ขนาดตอนเช้านะคะ ห้าสิบเอ็ด ตอนเย็นจะประมาณ ห้าสิบเอ็ด ครึ่ง ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง นู่นแหละค่ะ ก็ท้อใจมานะคะ ก็ไม่อยากลดแล้วนะคะ แต่มันพ่อเยกินในตัวนั้นด้วยหรือเปล่าซอยเลเลซิตินนั่นนะคะที่มันจะช่วยลดคอเลสเตอรอลอะไรต่างๆนะคะ เออ แล้วก็ตอนนี้ยูเยก็ตอนเช้าเยจะคงที่อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดสอง สี่สิบเก้าจุดหนึ่ง นะคะ ยูเยเคยลงมาถึง สี่สิบแปดจุดสี่ เลยด้วยซ้ำ สี่สิบแปดจุดสาม สามห้า เลยอะแต่ตอนเย็นยูเยไม่ชั่งนะ เพราะเราเอามาตรฐานที่ตอนเช้า เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะยูเยจะถ่ายคลิปให้ดูว่ายูเยชั่งตอนเช้านะคะ หลังจากที่ยูเยขับถ่ายอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเหลือเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเมื่อกี้ตอนเย็นที่ยูเยบอกไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือหลังจากยูเยทานข้าวเสร็จอะไรเงี้ย ตอนเย็น ห้าสิบถ้วนนะคะ ก็ขอบขอขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่ยังให้การสนับสนุนยังเข้ามาดูคลิปยูเยอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็มีอะไรก็สอบถามยูเยได้นะคะ เรื่องเอ่อการทำศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันเป็นศัลยกรรมราคาประหยัดนะคะ ตามงบของยูเยเนาะ ก็ไม่ได้เป็นคนรวยอะไรนะคะ แต่ ถามว่าอยากแก้อยากแก้อะไรอยากแก้ตามากที่สุดเลย ชั้นตามันสูงไปนะคะ แล้วก็ปลายหางตามันไม่สวยเลยอะค่ะ อืม คือตรงนี้ก็ยังเหลือๆเห็นไหม มันเหลือคือไม่รู้จะทำไง มันต้องดึง มันต้องดึงเฉพาะส่วนนี้ขึ้นหรือเปล่า เนาะ เดี๋ยวมารอติดตามกันต่อนะคะ ช่วยกด subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย